สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเออตามหาคนไม่หลับไม่นอนในเออซิตี้บ้านนากันนะครับ โอเคไปไปตามหากันนี่ไงแต่ว่าผมจะมาพาทำอีเวนต์ดีงานวัดนี่ ไปไปกันเจอพระด้วยเมื่อกี้ ไปกด yes sir ไป let's go ตัดไปเลยแล้วกัน มาถึงแล้ว โอ้โหโบอายต้อนรับเลย ซิตี้บอนเนาะ เบิร์นฉีดน้ำ What the fuck ซื้อสิ ปัด ฉีดได้ด้วย ฉีดใส่หมอนี่ดิฉีด ไม่เกิดอะไรอันนี้คืออะไรอะออบบี้เหรอ ฮะ คือ ไม่ใช่ออบบี้ ไปเลย What the fuck มันจะพาผมไปไหน จรวดแห่งความเวิ้งว้างอันไกลสุดโพ้น โอ้โอ้ โอ้โอ้ตายตายตาย อันนี้รถคาบิบาร่านะครับ นี่กดเก็ตตรงนี้เลย รถคาบิบาร่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่คุณ ตอนขี่นะ นี่ครับ โคตรอุบาท อันนี้โอมูอุส อันนี้คือมาม่าหมา และนี่คือ คืออะไรตรงเนี้ย เปลี่ยนเออตัวละครเป็นยูทูบเบอร์ ที่คุณชื่นชอบ อ๋อ ยูทูบเบอร์ นี่ใครอ่ะไม่รู้จัก เอ เอฟ เค ใคร วีล็อกเกอร์คนนี้ผมรู้จัก อันนี้อ๋อพี่ฝน พี่เอกคนนี้เออผมจำได้ผมจำได้ นี่ใครอ่ะบางคนผมก็ไม่รู้จัก เนี่ยคนนี้ผมไม่รู้จัก ไม่รู้จักเนี่ยคนนี้ก็ไม่รู้จัก อะไรเอวาเกมอ๋อคนนี้ แต่เขาเปลี่ยน skin คนนี้ผมรู้จักนะเขาชื่ออะไรเนี่ยลืมแล้วอันนี้ รู้จัก อันนี้พี่แป้งจำได้เลย อันนี้ อืมใช่ ผมจำได้คนนี้ พี่คนนี้พี่ เออพี่อะไรนะ ผมลืมแล้วว่ะ ยูทูบเบอร์ผมติดตามเยอะมากเลยเนี่ยดูสิ What the fuck
โอ้ยเหี้ย ไอ้หนู
เยอะจัดเลย
ยิงยิงลูกยิงตุ๊กตาตัวไหนก็ยิงเลย
อันนี้ม็อบ ไม่เอาผมไม่เล่น อันนี้ยิงปืนได้เหรอ
นี่มึงบ้าหรือเปล่า มึงจะยิงฝั่งไหน
ผมจะลองซื้อดูสิ
ถ้ามึงยิงฝั่งนี้เดี๋ยวกูจะไปฝั่งนู้น
อ๋อ ยิง เปี้ยว
โอ้ยชัดไอ้สัตว์ไป มึงนี่ตั้งใจยิงกูยิงไม่ยิงตุ๊กตาไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเวร
ผม ผมเผลอยิงเขาเออโทษ โทษ โทษ โทษพี่ กูไม่โทษเลย กูยิงปืนที่การชีชีอัด